สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เส้นลายมือนะคะ การเรียนรู้นะคะ มาแนะนำเรื่องการดูเส้นลายมือนะคะทำไมถึงบอกว่าชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมคะ นี่คือเส้นชีวิตนะคะ ต้องมาถึงกึ่งหนึ่งของชีวิตนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะว่าเส้นชีวิตขาดนะคะ แล้วก็มีเส้นชีวิตเส้นนี้เข้ามาช่วยนะคะ เส้นชีวิตเส้นนี้เข้ามาช่วย เขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิต นี่คือเส้นวาสนาค่ะ นี่ก็คือเส้นวาสนา นี่เส้นวาสนาเส้นนี้มันลอยๆขึ้นมานะคะ มาหยุดอยู่ตรงนี้ แล้วมีเส้นวาสนาเส้นนี้เข้ามาช่วยนะคะ แต่ถ้าเกิดจะให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ ต้องแก้ไขเส้นให้มันเด่นชัดขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงนะคะ จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีและทิศทางที่เหมาะสมนะคะ ก็เส้นไม่เสียต้องเจอปัญหาอุปสรรคก่อนนะ มีปัญหามีเส้นอุปสรรคอยู่เล็กน้อยนะคะทำให้คิดเครียดหน่อยนะคะ แก้ไขสักนิดหน่อยดวงโอเคค่ะดีนะคะ มีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองฐานหลักทรัพย์แน่นนะคะ ต้องดูอายุด้วยนะคะว่าตอนที่ส่งมานี่อายุเท่าไหร่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ ก็ขอให้โชคดีมีความสุขร่ำรวยนะคะ